ยันตะกรุดแม่ทัพหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในตอนนี้ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทนะครับขออภัยจริงๆนะครับก็คือห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์นะด้วยภารกิจส่วนตัวก็ดีภารกิจเรื่องงานการกุศลงานจิตอาสาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องต้องบอกเลยว่าจัดการเวลาไม่ได้เลยนะครับก็เลยหายกันไปหนึ่งสัปดาห์นะแต่คิดว่าก็จะนำพวกสาระดีๆเนี่ยรับรองได้ว่าที่หายไปเนี่ยรับรองว่าไม่ได้เสียเปล่านะฮะก็ได้ข้อมูลต่างๆนะจากแหล่งต่างๆเพื่อที่จะมานำเสนอสิ่งดีๆให้กับแฟนช่องทุกท่านนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกตอนเปิดนี่แหละก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องของตะกรุดแม่ทัพหลวงพ่อกวยต้องบอกอย่างนี้ฮะหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านมีตะกรุดที่นิยมเนี่ยหลายชนิดหลายประเภทด้วยกันนะอย่างเช่นตะกรุดธาตุทั้งสี่ก็มีตะกรุดวิรุณจำบังตะกรุดแม่ทัพหรือว่าตะกรุดมหาการเนี่ยที่เราจะคุยกันเนี่ยนะครับนี่แหละแล้วก็ตะกรุดมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับหรือตะกรุดกลับดวงนะฮะบางที่ก็เรียกว่ากลับดวงนะหรือว่าคุ้มดวงเนี่ยอันนี้ผมผมก็ไม่มั่นใจศัพท์เทคนิคสายเขาเนาะแต่ว่าวันนี้จะมาคุยเรื่องของตะกรุดมหาการหรือว่าตะกรุดแม่ทัพนั่นเองนะฮะทีนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องของตะกรุดแม่ทัพเนี่ยมีคนขอมาแต่ขอขออภัยนะครับว่าจำไม่ได้ว่าท่านไหนนะคือครอปไว้ทำข้อมูลไว้แต่ว่าข้อมูลเนื่องจากมันหลายปีเนาะก็เลยทำหายไปนะต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดท่านยังติดตามช่องเราอยู่นะครับก็โปรดจงรู้ไว้นะครับว่าเราได้ทำตามที่ขอมาแล้วนะครับผมอ่าทีนี้ต้องบอกถึงเรื่องของหลวงพ่อกวยสักนิดนึงเราทำเรื่องของพ่อกวยบ่อยนะแล้วก็ด้วยจะบอกว่ายังไงคนหลายคนที่ณตอนนี้นะให้ความสนใจเรื่องของวัตถุมงคลพ่อกวยนะฮะหลายท่านเลยทีเดียวเลยนะแล้วก็เรื่องของการเผยแพร่เรื่องของกระแสวัตถุมงคลทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าโอ้โหสารพัดนะเลยทำให้มีการเรียกร้องในเรื่องของพ่อกวยมากมายนะครับก็ก่อนที่จะไปดูว่ายันหลวงพ่อกวยที่เรียกว่ายันตะกรุดแม่ทัพเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เราก็มีการเปิดให้เป็นสมาชิก YouTube Member ช่องศิลปะพเวทนะครับก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนเรานะครับก็สมัครกันมาได้เลยนะก็จะได้ชมคลิปพิเศษนะแต่ว่าคลิปพิเศษเนี่ยต้องบอกเลยนะครับเราเราจะพยายามทำให้พิเศษจริงๆนะถ้าถ้ามันยังไม่พิเศษพอเนี่ยเราจะยังไม่ออกเนาะแล้วก็คนที่ยังไม่ได้สะดวกนะครับก็สามารถกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้เราได้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครรู้จักเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้กด subscribe นะครับช่วยกด subscribe หน่อยนะเพราะเราอยากได้โล่มาตั้งโชว์นะเวลาที่เราทำรายการนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับก็ขออาราธนาคุณของหลวงพ่อกวยจงมาเป็นประธานในการนำเสนอข้อมูลความรู้ต่างๆเกี่ยวกับยันตะกรุดแม่ทัพหรือว่าตะกรุดมหาการในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดในรายการศิลปะพเวทถ้านำข้อมูลความรู้วิชาการต่างๆไปใช้อย่างเป็นประโยชน์อย่างเป็นกุศลก็ขอให้ท่านนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองในวิชาการต่างๆนะท่านใดนำความรู้ไปใช้ในทางอกุศลนำความรู้ไปหลอกลวงคนนะครับหรือนำความรู้ไปปลอมแปลงหรือทำเป็นเท็จนะครับก็ขอให้คนผู้นั้นแพ้ภัยตนเองและไม่สามารถใช้วิชาขึ้นครับผมสาธุ สำหรับเรื่องของตะกรุดแม่ทัพนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าผู้ที่นำยันต่างๆเนี่ยรวมทั้งยันศักดิ์หลวงพ่อกวยนะครับมาเผยแพร่นะฮะก็ต้องเครดิตให้กับคุณแป๊ะปากช่องนะหรืออาจารย์แป๊ะปากช่องเนี่ยนะครับได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งมาแล้วก็เผยแพร่ให้กับหลายๆท่านได้เห็นยันของพ่อกวยนะโดยเฉพาะพวกยันศักดิ์นะครับแล้วก็หนึ่งในตำราเล่มนั้นเนี่ยมันก็จะมียันไตรสนคมนะฮะซึ่งยันไตรสนคมเนี่ยนะก็เป็นยันที่ถูกเฉลยว่าเป็นยันที่นำมาลงตะกรุดแม่ทัพหรือตะกรุดมหาการนั่นเองนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรเล็กหน่อยนะครับเพราะว่าผมเองก็สะสมตะกรุดหลวงพ่อกวยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มากนะคือพอทำเนาเนี่ยอันนี้คือตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะ นี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ ตะกรุดที่ผมได้เนี่ยผมไม่เคยได้ตะกรุดมหาการไม่เคยได้ตะกรุดแม่ทัพนะฮะคือสมัยก่อนเนี่ยเรื่องความรู้เรื่องเลขยันต์ต่างๆในการลงตะกรุดหลวงพ่อกวยยังน้อยเนาะก็เฉพาะคนที่ศึกษาจริงๆนะผมก็จะได้ของที่พูดง่ายๆก็คือของหลุดนะของหลุดของอะไรที่ที่คนอาจจะยังไม่มั่นใจหรือรู้ว่าหลวงพ่อกวยแต่ไม่รู้ว่ายันอะไรนะอย่างเช่นตะกรุดดอกนี้นะครับ ดอกนี้เนี่ย เป็นตะกรุดเรียกว่าตะกรุดยันมงกุฎพระพุทธเจ้าอ่ะนะหรือเขาบอกว่าตะกรุดคุ้มดวงนะฮะ คุ้มดวงเนี่ยก็จะยาวห้านิ้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตะกรุดที่ผมจะมาสาธิตเนี่ยก็จะเป็นตะกรุดมหาการหรือตะกรุดแม่ทัพเนี่ยก็จะยาวออกมาหนึ่งนิ้วก็จะเป็นหกนิ้วนะนี่เป็นตัวอย่างตะกรุดเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยเป็นตะกรุดยันมงกุฎพระพุทธเจ้าหรือตะกรุดคุ้มดวงนะครับอันนี้ก็ทองแดงเก่าทันยุคนะฮะนี่คือเช่ามานานแล้วสะสมนะครับสะสมไว้ทีนี้เอามาโชว์อีกอันนึงนะครับหาชมยากนะฮะ หาชมยากก็คือจะเป็นตะกรุดผมไม่กล้าแกะออกมาผมกลัวเสียแต่เคยแกะมาแล้วล่ะเคยแกะออกมาจากขวดใบนี้นะครับคือเดิมๆเลยเจ้าของเนี่ยนะครับเขาเอาตะกรุดบอกนี่เป็นตะกรุดพ่อกวยแต่ไม่รู้ว่ายันอะไร ข้างในเป็นตะกรุดเนื้อเงินนะครับแล้วก็ลงยันขนาดประมาณสองนิ้วนะครับยันเนี่ยก็เป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าเหมือนเดิมนะฮะ มีมีลูกศรนะเนาะเราก็จะสามารถส่องยังไม่ได้คลี่นะแต่ว่าตะกรุดอันนี้ผมเชื่อว่าเจ้าของเก่าเคยคลี่มาแต่อาจจะยังไม่ไม่เก็ตนะว่า ใช่หรือไม่ใช่นะฮะยังไม่เก็ตนะแต่ก็ก็ถือว่าโชคดีนะที่ได้ของท่านมานี่คือตะกรุดพ่อกวยนะแต่นี้ยันที่จะมาสาธิตเนี่ยจะเป็นยันไตรสนคมพูดถึงยันไตรสนคมกันสักนิดนึงนะฮะยันไตรสนคมเนี่ยก็ประกอบไปด้วยคาถาก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะครับซึ่งทั้งสามคาถาเนี่ยนะครับผมเอามาเสนอบ่อยโดยเฉพาะคลิปที่ยันเนี้ยนะครับของสมุดสมเด็จเนี่ยนะครับเคยเสนอมาหนึ่งตอนเรื่องยันนี้นะแต่ว่ากลในการลงยันนะต่างกับตอนที่ผมจะมาลงเรื่องตะกรุดแม่ทัพของพ่อกวยนะครับ ทีนี้เนี่ยความหมายก็คือข้าพเจ้าขอยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าขอยึดถือเอาพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าขอยึดถือเอาพระสังฆเจ้าหรือพระอริยสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งนะหลักๆคือประมาณนี้นะไตรสนคมเนี่ยเคยถูกใช้ในการบรรพชาสามเณรนะหรือใช้ในการบวชนะสมัยก่อนนะครับเป็นหนึ่งในแปดวิธีที่เรียกว่าติสนคมนูปการเนาะในการรับเอาไตรสนคมเนี่ยเป็นเครื่องยึดถือนะครับในการบวชดังคำกล่าวนะของผมผมชอบมากเลยยันเนี้ยนะโดยส่วนตัวเพราะว่า นึกถึงสิ่งใดเมื่อเกิดหวาดกลัวขึ้นมาเนี่ยนะครับเมื่อเกิดหวาดกลัวต่ออุปสรรคต่อสิ่งใดๆก็ตามเนี่ยนะครับก็จะนึกถึงพระคาถาไตรสนคมนะก็คือที่พึ่งอันประเสริฐสามประการที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะทีนี้มาพูดถึงเรื่องยันนะครับยันที่เขาคลี่ตะกรุดพ่อกวยเนี่ยก็จะเป็นยันตารางห้าคูณห้านะ วิธีลงยันนะครับ ก็จะให้เห็นเลยนะครับเป็นยันสี่นะครับ อ่าในตำราเนี่ยเขาบอกยันตังสันตังวิกึงคะเลนะแต่ผมขอยึดถือเอาสูตรที่ใช้นะครับ ก็คือจตุยันตังสันตังวิกึงคะเลนะ อันนี้ก็จะเขียนเป็นยัน ยันสี่นะครับ แต่ว่าตารางคือห้าคูณห้านะฮะ อ่าอันนี้คือการเขียนยันเนาะ เราก็จะตีตารางจะตีตาราง อ่าอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลนะ อ่าผมแบ่งแบ่งช่องก่อน อ่าจริงๆจะเขียนเรียงก็ได้นะ แต่ผมชอบแบบนี้นะ มันก็ง่ายดีนะ มันก็สมมาตรดีนะครับอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังวิกึงคะเล อ่ะนี่ครับ ก็จะได้ตารางเป็นห้าคูณห้านะฮะฝั่งนี้ก็ห้า นะครับ ฝั่งนี้ก็ห้าเนาะ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้าอันนี้คือกันยี่สิบห้าเนาะ ทีนี้เนี่ยนะครับในการลงนะครับมันก็คือคาถา ก็ยึดเอาตำแหน่งนี้เป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะลงว่าพุทธนะ แล้วก็ทัง อ่านะครับ นี่คือเป็นการสาธิตเนาะ พุทธัง สะ ระ นัง คัดนะครับคัดก็คือตัวคอควายเนี่ยนะครับ คัดฉามิ คัดฉานะครับมิ อ่ะทำทอทงมาอยู่ตรงนี้นะฮะ มัง สะ ระ นัง อ่าคัด ฉา มิ อ่าสัง สอเสือนะครับ อังนะครับสังคัง คอระคังนะครับ สะ ระ นัง คัด ฉา มินะครับ ทีนี้ตรงกลาง ตรงกลางจะลงยันองค์พระแต่นะฮะผมไม่มั่นใจว่าทำไมหลวงพ่อท่านมีเหตุผลอะไรเนาะแต่ว่าสูตรในการลงยันเนี่ยท่านจะลงจากฐานนะ ปาทะพุทธาวิชายเตอังคะพุทธาวิชายเต ศีสะพุทธาวิชายเตเนี่ยท่านจะลงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวมุมเนี่ยก็ จะกลึงด้วยนะครับ พรหมภักษะเหสุรังยันตังสันตังวิกเนพรหมภักษะเหสุรังยันตังสันตังวิกเนพรหมภักษะเหสุรังยันตังสันตังวิกเนนะ อย่างที่เราเคยเรียนกันมานะครับทีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยมันมีเกร็ดน่ารู้อย่างหนึ่งนะองค์พระเนี่ยหลวงพ่อเขียนจากฐานมาเนาะ เขียนจากฐานมานะเขียนจากฐานมา ทีนี้นะครับเวลาที่เขาคลี่ยันออกมาเนี่ยเขาจะพบว่า ในองค์พระเนี่ยจะลงอักษรสี่ตัวคือหัวใจแก้วนะนะมะอาอุ อ่ะ อ่ะอุนะครับ บางครั้งก็พบว่าข้างๆเนี่ยสี่มุมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยสี่มุมเนี่ยลงบารมีสามสิบทัศอิติปรมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิสมุปปโตอิติปิโสจะเตนะโมอ่ะลงแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เขาเคยคลี่มานะแล้วก็พบว่าในตำราที่อาจารย์แป๊ะปากช่องเนี่ยแกมาเผยแพร่นะมันก็จะมียันลักษณะนี้แหละยันไตรสนคมนะครับขออนุญาตลบนิดหนึ่ง นะ ไตรสนคม แต่ว่า ตรงแต่ละมุมเนี่ยจะมีลูกศรเนาะ อ่า ยันแม่ทัพอ่าผมขอเว้นว่างไว้เนาะเพื่อความสวยงาม อ่า มีลูกศรทุกมุมเลยนะ อ่า อ่าแบบนี้นะแล้วก็มีองค์พระนะองค์พระก็จะเขียนคล้ายๆตรงกลางทุกนั่นเลยผมขอเขียนวัดๆหน่อยนะเพื่อความ รวดเร็วนะครับในการอธิบายเนาะเนี่ย เนี่ยเขียนแบบนี้ปกติผมจะเขียนองค์พระจากเศียรก่อนเนาะ นะแต่นี้ในตำราบอกเขียนจากฐานนะเราก็อนุรักษ์ไว้ตามที่เขาบอกเนาะ นะนะ ขอเขียนวัดๆหน่อยนะครับ อืมแบบนี้ อืม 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 อืมอืม อืมนะนะครับในตำราเขียนเป็นรูปนี้เลยนะมีลูกศรนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าสูตรลูกศรลงอะไรนะฮะในตำราเนี่ยก็จะบอกว่ายันตังสันตังวิงคะเลนี่คือสูตรชักยันนะสูตรสูตรยักยันทั้งหมดนะครับแล้วก็ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องเรียกสูตรยันด้วยต้องเรียกสูตรยันเรียกสูตรอักขระนะเขาก็มีบทนะครับแต่ว่าบทนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับการเรียกโดยทั่วๆไปนะฮะเรียกยันสี่เหลี่ยมยันอะไรพวกนี้เรียกจันเรียก พวกนี้แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจตีแตกนะในเรื่องนี้นะครับก็จะใช้พวกโออุนาโรมาปนะชยเตชาชาตานินะชาตานิมันก็เป็นพวกลงสูตรเนาะนะโมพุทธายะอัครานิตีนี่อย่างเงี้ยนะเป็นเขาบอกว่าลงอักษรนะแต่ว่าใครจะลงอักษรผมก็ว่าไม่พุทธกาโรโหติสัมโภอะไรพวกนี้มันก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับแล้วก็พวก การเรียกนามนะก็ต้องใช้นามนังสมโสยุทโธแห่งนามะทั้งหลายให้ชื่อว่ายัน ไตรสนคมนะครับแต่ว่าตะกรุดชนิดนี้เขาเรียกว่ายันแม่ทัพนะ ยันแม่ทัพที่ว่าเนี่ยแล้วก็เรียกว่ายันมหาการด้วยขออภัยไม่ทราบจริงใครเป็นคนตั้งชื่อให้นะ นะครับก็มักจะไปรวมสายกับตะกรุดวิรุณจำบังนะครับยันแม่ทัพของพ่อกวยเนี่ยจะยาวประมาณหกนิ้วนะแล้วก็พันด้วยเชือกสีดำนะครับแล้วก็ รอยเชือกเนี่ยมันจะมีขดเนี่ยทั้งหมดนะครับห้าขดหรือเขาเรียกว่าห้าเสานะ ห้าเสานะแผ่นส่วนใหญ่จะเป็นมีทองแดงทั้งทองแดงตะกัวเพราะว่าตะกรุดเนี่ยมันเอาความเป็นมาตรฐานได้ยากนะฮะเพราะเขาทำเรื่อยๆเนี่ยอย่างเราทำตะกรุดเราก็ทำเรื่อยๆนะมันไม่ใช่เครื่องปั๊มโรงงานเนาะ อ่าเขาว่าพุทธคุณนะฮะบอกไว้เลยนะบางที่เนี่ยนะจากงานเขียนก็ดีแต่ว่าจากตำราดีกว่าผมขออิงจากตำราเพราะส่วนใหญ่ผมชอบอิงงานเขียนเนาะเพราะงานเขียนเป็นเอกสารอ้างอิงได้นะตำราว่าไว้ว่า ยันนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าต้องเสกนะด้วยบท ไตรสรณคมที่ว่าเนี่ยนะครับร้อยแปดครั้งนะ ซึ่งซึ่งจะไม่เหมือนของอาจารย์เทพนะอาจารย์เทพเขาจะมีอีกบทหนึ่งนะครับของของพ่อเนี่ยบอกว่าให้เสกด้วยตัวเองร้อยแปดครั้งนะแล้วก็กำหนดเวลาด้วยนะครับว่าให้เสกไตรมาสไตรมาสก็คือสามเดือนนะฮะ เสกด้วยตัวเองเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเออมันกันได้หมดเลยนะฮะกันคุณไสยก็ได้นะครับกันชมบผีปอบนะ ชมบเนี่ยมันก็หลายกระแสนะถ้าเป็นทางฝั่งไทยก็บอกว่าเป็นผีที่ตายในป่าเป็นผีสตรีผู้หญิงเนี่ยตายในป่านะเป็นแสงวูบว่าวูบว่าบางทีทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือทางภาคอีสานก็จะบอกว่าเป็นปอบนะเออมันก็หลายหลายแบบอะนะครับหลายแบบนะครับก็ลักษณะชมบเนี่ยก็ก็บอกว่ากินพวกมูลสัตว์นะกินกินมูลสัตว์เป็นอาหารก็จะคล้ายๆกับยินหรือชินเนาะ เออเพราะว่าเขาบอกเป็นผีเลี้ยงเนี่ยพวกชมบเนี่ยเป็นผีเลี้ยงที่ใช้ไปทำร้ายคนเขาบอกตะกรุดเนี้ยยันเนี้ยกันได้นะเขาบอกกันได้นะครับแล้วก็ เออเขาบอกว่าเอาไว้ใต้หมอนก็ได้นะสะกดภูตพรายนะครับสะกดภูตพรายนะครับแล้วก็เอายันปิดนะครับว่าตรงพื้นที่ไหนมีภูตพรายเนี่ยก็จะใช้ยันนี้ปิดนะที่เรียกว่ายันแม่ทัพเนี่ยผมเชื่อว่าโดยทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยยันเนี่ยในตำรับ ยันโดยทั่วไปเขาเรียกว่ายันเพชรลีกนะครับอีกชื่อหนึ่งก็คือเพชรลีกบางทีก็เรียกว่ามหาลูดเพชรลีกนะก็เลยเหมาะสำหรับแม่ทัพนายกองไงนะเวลาที่ออกศึกสงครามต่างๆต้องเป็นผู้นำทัพต่างๆนะครับแล้วก็นอกจากภัยที่อยู่ภายนอกแล้วเนี่ยนะเรื่องคมหอกคมดาบอาวุธศัตรูปืนผาหน้าไม้แล้วยังจะต้องกันภัยที่อาจจะโดนทำคุณไสยมานะอย่างที่ผมบรรยายไว้นะ หลายท่านก็เลยอาจจะไปตั้งชื่อว่าเป็นตะกรุดแม่ทัพก็ได้หรือหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านเคยอาจจะพูดไว้นะครับแล้วคนก็จำมาก็ได้นะเรียกว่าเป็นตะกรุดแม่ทัพก็ขอเฉลยยันไตรสนคมนะครับไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับตอนหน้าเนี่ยจะเป็นยันอะไรนะครับโปรดติดตามนะครับว่าจะเป็นเรื่องของอะไรนะครับเรื่องที่ขอมาจะได้ไหมนะครับก็พบกันตอนหน้าครับสวัสดีครับ